อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับยอดเที่ยวสายวะอีกแล้ว มาเดินป่าไม่ได้เดินป่านาน เดินมาโดนแล้วได้นี่ เดินแต่เวนๆหิวเข่าววันนี้เสบียงในกระเป๋าก็หมด แต่เราจะไปเดินหาอะไรกินก่อนตอนนี้หิวเข่าท้องห้องโจกโจกเลยตอนนี้ ไป เดี๋ยวไปหาอย่างของกินก่อนโอ้เดินมานี่เลยท่านผู้ชม เห็นเนี่ย ร้านอาหาร Forest View วิวป่า เนี่ย เปิด 11 โมงถึง 5 ทุ่ม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะว่า มันมีอะไรกิน มันต้องมีอะไรกินแซ่บๆแน่นอนแหละเนี้ยหิวข้าวแห้งเลยตอนเนี้ย ไป โอ้ยางมาโดนเหรอเมื่อยเกือบ20-30 โลเลยพี่น้อง เมื่อยอะไรนี่ ทางเขาสีลึกลับจังหน่อย นี่ โอ้ยป่านี่เลยวิวป่าทางเข้า นี่แนมไปนี่เห็นเลยเด้จังหน่อยสีฮอดแล้วนี่จังหน่อยนี่ จังหน่อยนี่ ทางเข้าดูลึกลับหน่อย มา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 ไก่ฮอดแล้วสิได้กินน้ำแซ่บแล้วหิวเข่าได้บาทเนี่ย ไปพี่น้องไป มาถึงแล้วครับเนี่ย Forest View หรือวิวป่าครับ บรรยากาศน่านั่งเลยดู เสียงน้ำตกไหลติ้ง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 เลย เราจะเข้าไปสั่งอาหารกิน เรามาดูที่ว่าที่นี่มีอะไรที่เป็น signature อร่อยอร่อยให้เรากิน เพราะว่าตอนนี้หิวแฮงแล้วพอไหวแล้ว ไปไปมา มาแล้วเรามีเมนูมาแล้วมาถึงร้านมีเมนูเลย มีน้องสุดสวยมารอต้อนรับ อะไรที่เป็น signature ของที่นี่บ้างนะ
จะเป็นจุ่มเดือดค่ะ จุ่มเดือดสูตรวิวป่า
จุ่มเดือดสูตรวิวป่า
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีไก่ใต้น้ำค่ะ
เอามาเลย ไก่ใต้น้ำนี่ก็เป็นสูตรวิวป่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีไส้กรอกทรงเครื่องสูตรวิวป่า
โอ้โหเนี่ย สูตรวิวป่าทั้งนั้นเลย
แล้วก็จะมีเมนูเพิ่มก็คือเมี่ยงคำค่ะ
เมี่ยงคำ
จากภาคกลางค่ะ
โอ้นี่เป็น signature ของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอามาเลยให้พี่เลยตามที่บอกเลยอย่างละหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าที่เราสั่งไปจะน่ากินขนาดไหนครับ มาครับโหมาแล้ว อันนี้เมนูอะไรครับ
จุ่มเดือดสูตรวิวป่าค่ะ
จุ่มเดือดสูตรวิวป่านี้เป็นเนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะ
เนื้อโอ้โหเนื้อ ribeye ครับโคขุนใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้เป็นหมูค่ะ
ดูครับ โอ้โหนี่ก็เป็นหมูรวมเลยนะครับ นี่เลย นี่ครับ แล้วก็อะไรอ่ะ
ปลาค่ะ
ว้าวนี่เป็นเนื้อปลาอะไรครับ
น่าจะเป็นปลานิล
โอ้โหปลานิลครับ นี่เลยท่านผู้ชมมานี่สั่งสามอย่างนี้สุดๆเลยนะ สูตรวิวป่าของเรา เดี๋ยวเรารอดูเมนูต่อไปครับ อ้าวมาอีกเมนูแล้วครับ เมนูวิวป่า
อันนี้เป็นไก่ใต้น้ำค่ะ
ไก่ใต้น้ำโอ้น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม ดูครับ โอ้ หอมทวนๆเลยกลิ่นสมุนไพรแบบหนักหน่วงอ่ะ โอ้เริ่มจะอดใจไม่ไหวแล้วหิวเลยเนี่ย มาอีกเมนูแล้วโหทำเร็วมากครับร้านนี้
อันนี้เป็นเมี่ยงคำค่ะจากภาค้กลางมาจากพิษณุโลกค่ะ
โอ สูตรพิษณุโลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ดูครับพี่น้องเอ้ย เอามาห้ามกินที่สิแซ่บด้วยนี่เบิ้งนี่ โอ้ยน้ำลายแตกเฮ้ยๆแม่มือนี่ว้า เมนูปิดท้าย
ไส้กรอกทรงเครื่องสูตรวิวป่าค่ะ
ไส้กรอกทรงเครื่องสูตรวิวป่าครับเนี่ยเป็นทางร้านทำเองสูตรวิวป่าเลยนะครับ ดูความน่ากินนะ เนี่ยโหกับแก้มมีพริกกระเทียมกัดแตงอีกโอ้ยมาพร้อมกินแล้วมารอกินเลยท่านผู้ชมมา มาครับมาชิมกับเมนูเนี่ย เมนูไก่ใต้น้ำ สูตรวิวป่า ดูครับ โอ้โห เนื้อแบบพลอยอ่ะพลอยไหม ไม่ต้องเหลาดูกหล่นเลย ดูเมนูถัดไป ไส้กรอกสูตรวิวป่า กลิ่นของเครื่องเทศแบบดีอ่ะพริกกระเทียมแบบออกมาหมดเลยมันออกรสชาติเผ็ดนิดนึงได้ ต่อไป เมี่ยงคำ สูตรพิษณุโลกน้องเขาบอก ห่อใบอย่างงี้นะดูนะ ผมห่อใบ ขออนุญาตใช้มือ มะพร้าว มะนาว ขิง กุ้ง ถั่ว โอ้พริก น่ากินมากเลย ใส่อีกหน่อยหอมแดงชอบชอบ แล้วก็นี่ ตักน้ำจิ้ม แบบเด็ดสุดๆเลยครับ นี่เลยจุ่มเดือดสูตรวิวป่า เนื้อเป็นเนื้อโคขุนแบบดีเลย โอ้โหน้ำเดือดๆลงไปนิดเดียวนี้สุกเลยนะ โห ผมว่าที่มันเดือดเนี้ยก็คืออารมณ์ มันเผ็ดนะ ดูดิร้านที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดจัดจ้านนะผมว่า หมูเป่านะร้อน ดี รสชาติเครื่องเทศ เหมือนผมได้แบบเนี่ย พริกกระเทียมสมุนไพรแบบเยอะมากสูตรของทางร้านนี้เด็ดมาก หมูครับต่อไปหมู เอาลงไว้แล้วก็ปลา จัดจ้านเลยจังหวะรอเดือดเนี้ย ได้น้ำเก๊กฮวยเย็นๆเนี้ย สุดๆครับ โอ้แล้วได้ยัง โอ้โหดูครับเดือดๆได้แล้วครับ เปล่ากันนะร้อน คือดีอ่ะ ใครชอบเผ็ดนะแนะนำเลยครับเมนูนี้ได้มาก ส่วนเนื้อปลานิลก็ อร่อย เยี่ยมทุกเมนูแนะนำครับ โอ้ อีกเมนูแนะนำของทางร้านครับ ซี่โครงหมู อบซอสครับสูตรวิวป่าโอ้โห ใหญ่มากแบบสุดๆเลย โหชิ้นใหญ่เลย เราจะแห้นดูไงเนี่ย ดูครับ มากินได้ทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ย โอ้ แบบซอสเด็ดมาก เมนูแนะนำอีกเมนูของทางร้านเลยครับ ใครมาอย่าลืมสั่งกินเลยนะ ซี่โครงหมูอบซอสสูตรวิวป่าครับฮะ โห แต่ละเมนูนี้สุดๆทั้งนั้นแซ่บๆหลายๆเลยครับเป็นเมนู signature ของทางร้านครับที่คัดสรรมาทำให้เรากินแบบดีมากเลย แล้วแบบว่าอร่อยทุกเมนูใครจะมาและสั่งตามผมได้เลยยังไงครับแล้วก็ผมฝากร้านหน่อยแล้วกันนะครับร้านวิวป่าเนี่ยนะ ทางเพจของร้านอยู่ทางนี้กดดูลายแทงได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้น เปิดลายแทงตอนท้ายคลิปนะครับว่ามายังไงอยู่ที่ไหนยังไงก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe ยอดเที่ยวสวะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมหน่อยนะไปครับก่อนจากลากันไป อ่ะเรา แล้วดู EP ต่อไปว่าผมจะไปรีวิวที่ไหนหรือผมจะไปเที่ยวที่ไหนไปครับแล้วเจอกัน
เส้นทางมาก็ง่ายนิดเดียวเอง มาทางถนนตัดใหม่นะ เจอแยกทางไปวัดภูมโนรมแล้วก็ตรงมา ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็คือ มาทางสี่แยกวัดภูมโนรมเลี้ยวเข้ามานี่ไงจะเห็นป้ายเลย วิวป่าหรือ Forest View นะ เราก็เลี้ยวตามลูกศรทางเข้าไปในร้านเลย พอเข้ามาแล้วก็จะพบกับร้าน Forest View วิวป่านะ กับบรรยากาศที่น่านั่งยามเย็นเลย แล้วในอนาคตข้างหน้านะ ก็อาจจะปรับปรุงเป็นโซนดนตรีสดก็เป็นได้ ติดต่อสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ